Is my own life story podcast.
มาว่ามาดูกันต่อเรื่องราวข่าวนี้นี่ก็ ฟ้าผ่าลงกลางเต็นท์คนงานนะหนูฟังครับนะเด็กเคราะห์ร้ายนะหนูฟังครับ อยู่ใกล้ๆสายไฟ นะเจ็บกันระนาวเลย นะเนี่ยนับวันนับวันฟ้าจะดุขึ้นดุขึ้นนะหนูฟังครับนะหน้าฝนอย่างนี้ด้วยนะนะ โดนฟ้าผ่าตายกันเนี่ยทุกปีนะเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับ ตำรวจบ้านค่ายจังหวัดระยองรับแจ้งเกิดเหตุฟ้าผ่าคนงานตัดต้นยางพาราภายในสวนยาง นู่นครับอยู่ที่บ้านชากบกหมู่ห้าตำบลชากบกอำเภอบ้านค่ายระยองมีคนเจ็บหลายรายครับก็ประสานแพทย์เวร แล้วก็หน่วยกู้ภัยครับเดินทางไปนะช่วยเหลือทันทีครับ นะซึ่งก็ที่เกิดเหตุอยู่ในสวนยางกำลังมีการตัดโค่น มีเต็นท์หกหลังกลางกลางอยู่กลางแจ้งหลังจากโค่นต้นยางออกไปแล้วโดยผู้ที่อยู่ในเต็นท์ต่างโดนฟ้าผ่าบาดเจ็บกัน ทั้งหมดหกรายเป็นเด็กอายุ สี่ห้า ขวบสี่รายนอกนั้นพอผู้ชายสองคนมีอาการตัวชาครับก็รีบเอาส่งโรงพยาบาลทันทีจากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุคนงานกำลังหลบฝนที่ตกลงมาอย่างหนักอยู่ในเต็นท์นี้ กระทั่งเกิดฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาอย่างแรงจังหวะนั้นมีคนที่อยู่ใกล้ๆสายไฟภายในเต็นท์ต่างก็ได้รับบาดเจ็บไปตามๆกันทำเอาคนงานแตกคือวิ่งหนีตายกลัวว่าไฟฟ้าจะรั่ว จะช็อตนะนะทุกคนก็รีบวิ่งหนีออกจากเต็นท์ไปคนละทิศคนละทางแล้วพอได้สติก็กลับมาสำรวจดูพร้อมกับแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือ เบื้องต้นคาดว่าเหตุที่คนงานโดนฟ้าผ่า นะครับโดนโดนฟ้าผ่าไฟฟ้าช็อตเพราะว่ามีการต่อสายตรงเข้ามาที่เต็นท์ครับ เพื่อใช้ไฟฟ้ากับเครื่องเอ่อเครื่องใช้เครื่องมือต่างๆ พอเกิดฟ้าผ่าเนี่ย คนที่อยู่ใกล้สายไฟก็เลยโดนช็อตไปด้วยนะครับนะซึ่งขณะนี้ทั้งหมดปลอดภัยแล้วนะครับ มันกระโดดนะครับกระแสไฟมันกระโดดเข้ามาหานะถ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะ นะครับ นะดูแลหน่อยระมัดระวังหน่อยฝนฟ้าคะนองเนี่ยนะครับนะฟืนๆไฟๆนะ
Is my own life story podcast.